กลับมาสู่ The Reviewer ช่วงสุดท้ายไม่มีอะไรดีไปกว่าการ
ว้าว รีวิวแอป
โอ้โห เกือบรับไม่ทันนะเนี่ย
ใช่แล้วครับ
มีแอปอะไรจะมารีวิวในช่วงนี้ครับพี่หลาม
แน่นอนครับ หลายคนตอนนี้นะฮะที่ใช้ iPhone รุ่นเก่าๆอยู่นะฮะอย่างเช่น
ฮะ
อ่ะ
iPhone 5S อะไรแบบนี้
โอ้น้อยอกน้อยใจ
เออขอ
iPhone 6 กับ 6 Plus ออกมาแล้ว
นี่
ไม่มีคุณนิรันดร์กุลที่จะซื้อได้
ใช่แล้วปัญญา
ไม่ ไม่แก้ซะหน่อยละแหม
แหมแต่ก็อยากจะบอกนะฮะว่า 5S มันก็ยังสเปคแรงอยู่อย่าไปคิดว่ามันจะเป็นเครื่องที่เก่ามันหรือมันแย่อะไรนะฮะ
นะแล้วมียัง6อ่ะ
แหม
ซื้อยังซื้อแล้ว ซื้ออยู่ดีแม่
แล้วมีอย่างเรา
ยังเลย คนยังไม่มีแบบผมทำยังไงถึงจะได้สเปคสูงขึ้น
ครับ
เออ
สิ่งแรกที่ทุกคนโดนกดดันก็คือ โทรศัพท์สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ มันถ่ายวิดีโอแบบ 4K ได้
โอ้โห นี่มันใช้แผนนี้มากดดันเราตลอด
นี่ไง
ถามว่า iPhone 6 มาใหม่เนี่ยนะ คนโอเค รูปลักษณ์โอเค จอใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยนะแต่สุดท้ายอยากได้กล้องชัด
ครับ
สุดท้ายมันสู้ได้ไหมมันสู้ Windows Phone ได้ไหมนี่ 20 ล้านพิกเซล
เหรอ
Android นี่ 4K ถ่ายวิดีโอ
ใช่สู้
เออ
มันเคยทำได้บ้างไหม
ไม่ได้
iPhone เนี่ย 4K เนี่ย
ก็อยากจะเอาโทรศัพท์มือถือที่ถ่าย 4K นะฮะทุกคนมารวมตัวกันเลยนะฮะใครถ่ายได้เกิน 5 นาทีครับขอชมน้ำหน้าเลยครับ
โอ้โห ตอนนี้ไม่มีเลย เพราะว่าส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องความร้อน
ใช่
ได้แล้วแต่วันนี้ผมจะทำให้
นะฮะ
iPhone 5s ตัวนี้ถ่ายวิดีโอแบบ 4K หรือ 4K ได้
นี่มันเรื่องน่าตื่นตะลึง iPhone 5 ไม่ได้มีสเปคนั้น แม้ iPhone 6 ก็ไม่ใช่สเปค
ใช่
4K
ใช่แล้ว
ใช่
แล้วมันถ่ายได้ยังไง
โดยการลงแอปที่ชื่อว่า Procam เวอร์ชัน2 ครับ
อ๋อ
แอปตัวนี้เสียตังค์นะฮะ
นี่
จะดาวน์โหลด Procam เนี่ยต้องเสียเงิน 1.99 เหรียญก่อน ซึ่งผมจ่ายมาเรียบร้อยแล้ว
ผมนับถือในการลงทุนของพี่มากๆที่จะรีวิวแอปวันนี้ไม่ได้รีวิวแอปฟรี
แน่นอนครับ
พี่รีวิวแอปเสียตังค์ 1.99 เหรียญเลยเหรอเนี่ย
เราต้องลงทุนเพื่อผู้ชมครับ
1.99 เหรียญนี่มันบะหมี่2ชามเองนะมันศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้เลยเหรอ
มีการลงทุน
ยังครับ
เอาเหรอโอเค
นี่ครับมาดูหน้าตาของแอปเลยนะฮะเปิดมานะฮะจะเห็นว่าแอป Procam ตัวนี้นะฮะมีเครื่องไม้เครื่องมือให้เราใช้เยอะพอสมควร
หน้าตาคล้ายๆ
นี
โอ้้ไม่เหมือนเดิม
ปรับแต่ง setting
ตอนแรกเข้าใจว่าเหมือนเดิมพอยื่นมา โอ้โหดูเมนูเพียบ
เป็นไงฮะ
option ตึม
เลย
มากมายเอาง่ายๆครับแค่ซูมนี่ฮะก็จะมีปุ่มซูมตรงนี้ครับคุณสามารถซูมนี้ได้เลยว้าบว้าบ
แล้วนั่นมันใครอ่ะ
โอ้โหภูมิกับของเราไงครับดูไหมฮะดูไหมฮะคุณราเชนลิ้มตระกูลดูไหมฮะทีนี้เมนูที่ทำให้เราสามารถถ่ายวิดีโอ
ฮะ โอ้
4K ได้นะครับมีโหมดที่เลือกฮะ Single Shot Video เห็นไหมฮะเห็นไอคอน 4K วิดีโอไหมครับ
โอ้โหหันมาทางนี้ดีกว่า มาปรับอะไรชัดๆทางด้านนี้เลย
นี่เลย 4K วิดีโอ
นี่
กดฟาบ
แต่ขอโทษมันล็อกกุญแจอยู่
อ้าว
อ้าว
พอกด 4K ปุ๊บมันขึ้นแบบนี้ครับ 4K Ultra HD นี่
Video recording คือ
จะต้องซื้อเพิ่มครับ
อ้าว
อ้าวต้องกด buy ก่อน
แล้ว 1.99 บะหมี่2ชามเมื่อกี้อ่ะ
ได้ตัว Procam มาไงแ
อ่ะ
คือ
ต่ถ้าอยากได้ 4K ต้องจ่ายเพิ่ม
ได้หน้ากากมาเพื่อจะมาเปิดไอตัว
อ๋อ
4K ด้วยการเสียตังค์อีกรอบหนึ่ง
เหมือนก๋วยเตี๋ยวที่อยากจะได้หมูสับเพิ่มต้องจ่ายเพิ่ม
ใช่แล้วครับแต่ไม่เป็นไร
อยากรู้ราคา
ไหนๆผมก็ลงทุนมาแล้ว นะฮะราคาไม่ต้องห่วงเลยครับผมนี่ ทำเพื่อผู้ชมอยู่แล้วฮะเรากดซื้อเลยครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่
ไม่ต้องสนใจครับ
กดไป
เราซื้อเลยครับนี่นี่ใส่ทุกรหัสครับ
เฮ้ย นี่แม่ account ผมดิ แอปตัวนี้เป็น account ของผม
เหรอฮะ
แล้ว 1.99 แรกผมจ่าย
คุณจ่าย
แล้วนี่อีก 4.99 ใครจ่าย
คุณจ่าย
อ๋อก๋วยเตี๋ยวสองชามเมื่อสักครู่ที่พี่หลามทานไปเป็นเงินในห้างนะฮะ
ถึงหน้าที่ต้องจ่ายจริง ๆ แล้ว นั่นแหละคือการกดบาย
กดไปแล้ว
นี่เราจ่าย 4.99 เหรียญที่แพงที่สุดประวัติศาสตร์การซื้อแอปของเราเลยนะเนี่ย แต่เพื่อคุณผู้ชมครับ
มาแล้วครับ
โอ้
ฟังก์ชัน 4K ปลดกุญแจล็อกออกเรียบร้อย
นี่
เรามาถ่ายวิดีโอ 4K กันนะครับ
นี่พวกเราจะได้เล่นหนัง 4K แล้ว
นี่
เห็นนะฉายลงหนัง IMAX ได้เลยนะเนี่ย
นี่พร้อมไหมหนุ่มๆ
มามา
ไปแล้ว record แล้วครับตื้อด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 ื้อตื้อตื้อดื้อตื้อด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 ื้อตื้อตื้อ
เพลงมันคุ้นๆนะ
อีกสั่งดีกว่า
อีกคิวซังตื้อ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 นี่นี่
โอเคไหม
สวยงามครับ
มา
นี่โอ้โห พอกด stop นะฮะ มันจะต้องมี processing video เพราะว่าเขียนไฟล์แทบไม่ทันเลยทีเดียว 4K นี่ละเอียดขนาดนี้ครับ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยพี่หลาม
ฮะ
เล่นหนัง 4K เนี่ยเหนื่อยกว่าเล่นหนัง K เดียวอีกนะ
มันไม่ต่างกันนะเหรอผมเป็นคนถ่ายคุณเป็นคนเล่นครับ
หัวใจเต้นแรงเลย
เหรอฮะ
ไหนขอดูคุณภาพของภาพหน่อย
มาดูกันครับ
มันจะเป็นยังไง 4K เปิดมาพัวนี่
ครับ ปั๊บนี่เป็นไงฮะโอ้โหเป็นไงฮะ
ก็เหมือนเดิม
ไอ้ผมชัดนะผมชัดนะ
ไม่เห็นต่าง
มาดูในจอมือถือมันจะไปเห็นพลังของ 4K ได้ไงกัน
ดูบนหน้าจอดูไม่ออกหรอก
นั่นน่ะสิ
มาดูบนเครื่องคอมดีกว่า
โอ้โหใจเสียหมดเลยหนัง 4K ไฟล์ตั้ง 4.99 เหรียญน่ะ
นี่ครับมาดูครับฝีมือของกล้องตัวนี้ครับเป็นไงคมชัดไหมคมชัดไหมเอ้ยละเอียดนะ
ดูแล้วก็ไม่ค่อยต่างจากที่เราถ่ายกันแบบปกติสักเท่าไหร่เลยนะ
เฮ้ยละเอียดสิเทคนิคของการทำ 4K ของเขาคืออะไรรู้ไหมฮะ
ยังไงยังไง
เขาก็คือถ่ายภาพนิ่งครับในเวลารวดเร็วคือ1วินาทีเนี่ยถ่ายให้ได้ 24 ภาพ
อ๋อเพราะว่าความสามารถของกล้องภาพนิ่งเนี่ยมันละเอียดกว่ากล้องวิดีโออยู่
ใช่นะฮะถ่ายภาพนิ่ง 24 ภาพเลยเห็นไหมพอหยุดเฟรมสุดท้ายหน้าหน่วยคมกิ๊ก
มันอยู่ที่นายแบบด้วย
เหรอฮะ
หน้าถึงจะคมอ่ะ
นะฮะนี่หน้าอาจารย์เบลอเชียว
นั่นน่ะสิมันอยู่ที่คนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าคนเราเท่ากันและดูนี่มันเท่ากันไหมเนี่ย เท่ากันที่ไหนนะคนเราอะ
เฮ้ย
เข้าใจไหม
หลงตัวเองนะเนี่ย เป็นไงฮะสำหรับคนที่อยากจะให้ iPhone 5s ของตัวเองถ่ายวิดีโอ
ฮะ
4K ได้
อืม
คุณก็ต้องเสียเงิน 2 ขยักนะครับ 1.99 เหรียญโหลด Procam 2 มาก่อน
ถูก
ฮะ
เสร็จแล้วคุณก็ไปเปิด Option 4K วิดีโอนะครับ อีก 4.99 เหรียญ
โอ้โหย
ฮะ
นึกแล้วก็ปวดใจตกลง account ของฉันเองเอาละครับมาผ่านในรายการ
<laughs> นี่
The Review
ว้าว
เราก็ต้องประเมินนะครับว่าแอป Procam 2 ตัวนี้พร้อมปลั๊กอิน 4K มันน่าซื้อหรือน่าเมิน และผลการประเมินออกมาก็คือ
พูดเลย
น่า
เมินโอ้โห ตอนนี้จะถ่ายวิดีโอ 4K ไปทำไม เพราะว่า storage เอ่ยหน้าจอเอ่ยนะฮะ มันยังไม่พร้อมสำหรับ 4K ซะทีเดียว
แถมเทคนิคก็แค่เอาภาพนิ่งมาเรียงต่อกันไม่ใช่ 4K แท้ซะหน่อย
น่าซื้อเพราะว่าเอาไอ้เขาคนอื่นมาซื้อต่างหากล่ะ <laughs>
เฮ้ย